ลองจินตนาการดูว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งสามารถรวมความทนทาน ความประหยัดและดีไซน์ที่ดูทันสมัยไว้ในคันเดียวได้ มันจะเป็นอย่างไรและวันนี้สิ่งนั้นได้กลายเป็นความจริงแล้วกับ New 2026 Honda Wave 100X สี Silver ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะใช้ขี่ไปทำงานขี่ในเมือง หรือใช้งานระยะยาวรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ความคุ้มค่าสูงสุดในทุกมุมมอง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official แหล่งรวมรีวิวรถมอเตอร์ไซค์และยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดแบบละเอียดและเข้าใจง่าย และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเราเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวดีและข้อมูลใหม่ๆจากเราในทุกสัปดาห์ New 2026 Honda Wave 100X มาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้น โดยเฉพาะสีซิลเวอร์ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรู สะอาดตาและดูทันสมัยตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของเวฟที่คนไทยคุ้นเคยแต่เพิ่มเส้นสายที่คมชัดขึ้นทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น โดยไม่ทิ้งความสุภาพ ตัวแฟริงด้านหน้าดูแข็งแรงไฟหน้าออกแบบใหม่ให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน และยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่อีกด้วย ด้านขุมพลัง Honda Wave 100X รุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ทำงานได้เรียบเนียน เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องหยุดและออกตัวบ่อยๆ การตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลขี่ง่าย แม้สำหรับผู้เริ่มต้นแต่ก็ยังให้ความมั่นใจสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ ตัวเครื่องถูกปรับจูนให้เป็นมิตรกับการใช้งานระยะยาว ดูแลง่ายและค่าบำรุงรักษาต่ำ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Wave 100X คือความประหยัดน้ำมันที่หลายคนชื่นชอบ รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างคุ้มค่า เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขี่ไปทำงานทุกวันหรือใช้งานเชิงพาณิชย์ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนขององค์การขับขี่ตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายแฮนด์ไม่หนักจนเกินไปเบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน แม้ขี่เป็นเวลานานก็ไม่รู้สึกล้า ระบบกันสะเทือนช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทำให้การขับขี่บนถนนที่ไม่เรียบยังคงนุ่มนวล แผงหน้าปัดของ New 2026 Honda Wave 100X ออกแบบมาให้อ่านง่ายแสดงข้อมูลจำเป็นครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันหรือไฟเตือนต่างๆทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ เหมาะกับการใช้งานจริงและช่วยให้ผู้ขี่โฟกัสกับถนนได้มากขึ้น ด้านความทนทาน Honda ยังคงมาตรฐานที่หลายคนไว้วางใจ โครงสร้างตัวรถแข็งแรงวัสดุที่ใช้มีคุณภาพเหมาะกับสภาพถนนและการใช้งานในชีวิตประจำวันของประเทศไทย ไม่ว่าจะฝนตกแดดแรงหรือใช้งานหนัก Honda Wave 100X ก็ยังคงพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ เมื่อมองโดยรวม New 2026 Honda Wave 100X สีซิลเวอร์เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับคนที่มองหาความคุ้มค่า ความทนทานและดีไซน์ที่ดูทันสมัยในราคาที่จับต้องได้ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทั้งวัยเรียน วัยทำงาน หรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการรถใช้งานระยะยาวแบบไม่จุกจิก ถ้าคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ง่าย ประหยัดดูแลไม่ยาก และยังมีภาพลักษณ์ที่ดูดี New 2026 Honda Wave 100X คือหนึ่งในรุ่นที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าคุณชอบรีวิวแบบละเอียดเข้าใจง่ายอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Thai Auto Review Official เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและพบกันใหม่ในคลิปรีวิวคันต่อไปครับ